คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่เดวไลแกลเลอรี่นะครับ สาขาบางรักแชงกรีล่านะครับ แล้วก็วันนี้นะครับอาจารย์แนะนำเกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์ที่เป็นเคล็ดลับในการสื่อถึงพระแม่กาลีมาเรียมันนะครับ พระแม่กาลีนั้นก็คือปางหนึ่งของพระแม่อุมาในการที่จะ ลงมาปราบมารนะครับ ซึ่งวันนั้นนะครับที่พระแม่กาลีได้ลงมาปราบมารแล้วเป็นวันที่ชัยชนะเรียกว่าวันวิชัยทัชมีนะครับ หรือวันนวราตรีนะที่ผ่านนะครับ ซึ่งแต่ละปีนั้นจะมีการโปรโมทนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่ด้วย และที่นะครับขอ close เข้ามาที่พระแม่กาลีมาเรียมัน พระแม่มาเรียมันนี้ก็คือพระแม่ปางรวมของแม่อุมานะครับ มีเรียกว่ามีฤทธิ์เดชทางด้านการรักษาโรคนะครับ เสริมเป็นเรื่องของความพิเศษตรงนั้นนะครับ และเรามาดูเคล็ดลับของการเสริมตรงนี้นะที่เราจะสวดมนต์ถึงพระแม่กาลีมันด้วยการท่องคาถาโอมทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ แล้วก็ท่องคาถาว่าโอมเจ มาตากาลีมารีอามันนะครับณมหาโอมเจมาตากาลีมารีอามันณมหา เราสามารถจุดกำยานในการถวายพระแม่นะครับ แล้วก็มีการถวายน้ำแดงนะครับ เพื่อเป็นการสื่อถึงพระแม่นะครับ และเวลาสื่อถึงนะครับ เราก็มีการสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดพิธีกรรมมากขึ้นด้วยก็ได้นะครับ และนี่คือเคล็ดลับที่อาจารย์นำมาฝากวันนี้สำหรับการสื่อถึงพระแม่กาลีมาเรียมันครับ